สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ สำหรับนิยายวาย นิยายเสียงจากช่อง Pariyavit นิยายเสียงนะครับ นิยายวาย จากจินตนาการของผู้เขียนที่น่ารักที่สุดคนนี้ ปริยวิทย์ขอนำเสนอ อดีตรักจอมราชัน ตอนที่ ยี่สิบสอง พี่จะกลับคืนไปหา ถ้อยคำสัตย์สาบานขององค์ราชันวรมันที่เอ่ยต่อหน้าของคนที่เป็นพี่ชายต่างสายเลือด ที่เคยสาบทสาบานกันด้วยความนับถือ แสดงให้รู้ซึ้งถึงความรักที่มีต่ออีกคนมากล้นจนไม่อาจเทียบเทียมเท่ากับสิ่งใดได้ วาสุเทพจึงได้ลั่นวาจาเอาไว้เช่นกันว่า จะนำสิ่งสำคัญคือว่านชุบชีวิตที่ถูกปลุกเสกจากหมอเวทที่เก่งกาจแห่งเมืองลับแล กลับคืนมาช่วยชุบชีวิตให้กับอินทาราให้จงได้ ภายในสามวัน เวลาผ่านไปแล้วถึงสองวันสองคืน ราชันวรมันที่สภาพตัวเองก็ไม่ต่างจากซากศพ ยังคงกอดร่างบางไว้ แนบกับตัว รอคอยม้าเร็วจากพี่ชายกลับคืนมา ช่วยชุบชีวิตให้กับเมียรัก คานธีและสันปตี แม้เศร้าโศกเสียใจ แต่ก็ไม่เท่ากับราชันของแผ่นดิน ที่ในขณะนี้ไม่ยอมกินข้าว กินปลา ไม่ยอมนอน เอาแต่โทษตัวเองว่าเขาเป็นคนผิด ที่ดูแลคนรักไม่ดี ฝ่าบาท โธ่ ฝ่าบาท คานที่ร่ำไห้อยู่เพียงด้านนอกของเรือนนอน ของตำหนักสัตบงกฎ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ เพราะเป็นคำสั่งห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าใกล้ตนกับเมียสุดที่รักอีกเด็ดขาด สันปตีร้องไห้มาสองวันสองคืนไม่ยอมหยุด แต่ไม่กล้าสะอื้นฟูมฟายเพราะไม่อยากซ้ำเติมให้ฝ่าบาทของเขา ต้องร้องไห้หนักขึ้นมาอีก เนื่องจากตอนนี้ เขากำลังรอคอยการกลับมาของพี่ชายอย่างมีความหวัง และแล้วในที่สุด ท่านวาสุเทพ ก็กลับมา ฝ่าบาท ฝ่าบาท ท่านวาสุเทพกลับมาแล้ว รีบให้เข้ามา เสียงสันปตีตะโกนบอกราชันที่นั่งพิงหัวเตียงกอดซากศพที่กำลังจะเน่าเปื่อยของอินทาราอยู่ในอ้อมแขน เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากอาการอ่อนเพลียเพราะยังไม่ได้แตะต้องอาหารเลยแม้แต่คำเดียว ท่านพี่ มาแล้วหรือ วาสุเทพพยักหน้าให้กับน้องชายที่ตอนนี้แม้แต่เรี่ยวแรงจะลุกขึ้นยืนก็ยังไม่ไหว เขายื่นขวดแก้วอมฤต โอสถที่ได้มาจากผู้เฒ่าหมอเวท ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเมืองลับแล ให้กับวรมันไป วรมันรีบคว้าเอาไว้ทันที แล้วเทใส่ลงไปที่ริมฝีปากบางที่ตอนนี้ กลายเป็นสีช้ำเลือดช้ำหนองไปเสียแล้ว แต่ทว่า เวลาผ่านไปนานทุกอย่างกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไม เจ้าอินของพี่ กลับมาหาพี่เถิด ได้โปรด กลับมาหาพี่ พี่จวนจะขาดใจแล้วนะเจ้า ทำไม ทำไม และแล้ว เสียงสะอื้นของผู้ชายที่แข็งแกร่งอย่างองค์ราชัน ก็ดังขึ้นท่ามกลางความโศกเศร้าของบุคคลทั้งสาม จริงสิ ท่านผู้เฒ่าบอกว่า หากอยากช่วยคนตายให้ฟื้น ต้องมีผู้หนึ่งตายแทน วาสุเทพเอ่ยคำที่นึกขึ้นได้จากคำบอกกล่าวของผู้อาวุโส เจ้าของโอสถทิพย์ขวดนี้ ทุกคนมองหน้ากันแล้วนิ่งไปพักใหญ่ ก่อนที่สันปตีจะอาสาเป็นผู้เสียสละชีพของตน เป็นผู้ตายแทนอินทาราเอง แต่แล้วทันใดนั้นเอง เสียงฝีพายเรือ และแสงตะเกียงขี้ใต้ จากทหารนับสิบ เหมือนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ๆ มีผู้ใดตามท่านมาหรือท่านพี่ มาเอ๋ย ว่า มาพยศ ปราบให้รถสิ้นแรงได้ มิยากหนา แต่ปราบใจพยศรักเจ้า อินทารา ปราบใจข้า พยศเก่งกว่า ม้าพยศเอ่ย ฟังพี่ก่อนเถิดนาเจ้า อย่าเอาแต่ค่อนขอด พี่ขอกอด ขอหอม จะได้ไหม ยอมให้พี่ง้อเจ้าเสียเถิดหนา ยอดดวงใจ ก่อนที่ใจของพี่ จะขาดสิ้นไปในบัดดล ร่างของวรมันกำลังล่วงหล่นลงพื้น นอนจมกองเลือดอยู่ตรงหน้าเรือนนอน จากนั้นภาพของเด็กหนุ่ม จอมซุกซน ที่เป็นดั่งม้าพยศตัวนั้น ก็วิ่งวนเข้ามาอยู่ในหัว ท่านพี่ เสียงเรียกหวานใส ที่ทำให้ใจอ่อนยวบลงทุกครั้งที่ถูกออดอ้อนวอนขอ สายตาที่ทอดมองไปยังร่าง ที่กำลังนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ภายในห้องนอน ที่เคยเป็นดั่งรังรักที่หอมหวาน บัดนี้ สายตาคู่นั้น เริ่มพลาจางลงไป ในไม่ช้า เมื่อพิษนั้น แล่นเข้าสู่หัวใจ ฝ่าบาท ไม่ บอกกับเจ้าอิน ของข้าว่า อีกไม่ช้า พี่จะกลับไปหาเจ้า และจะตามหาเจ้าให้เจอ วาสุเทพร่ายมนต์ลับแล ปิดตายเรือนสัตบงกฎ ให้กลายเป็นตำหนักลับแลในทันที ไม่ให้มีผู้ใดสามารถมองเห็น และพบเจอได้อีก ขอให้เจ้า มีชีวิตอยู่ จนกว่าจะกลับมาพบกันอีกครั้งเถิด อินทา รา คำขอสุดท้าย ก่อนที่วาสุเทพจะสิ้นใจ และภาพสุดท้ายของตำหนักสัตบงกฎแห่งนี้ ก็หายวับไปกับตาของสันปตี เขายิ้มมุมปากอย่างโล่งใจ ก่อนจะต่อสู้กับศัตรู จนสิ้นชีพในที่สุด ฝ่าบาท กระหม่อม จะช่วยท่าน ตามหาอินทารา ให้เจอ เอง จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ยี่สิบสอง ตอนนี้ เป็นโศกนาฏกรรม ที่เป็นจุดพีคของนิยายวายเรื่องนี้ของ Pariyavit นะครับ โปรดติดตาม คอยลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าราชันวรมัน กับเจ้าอิน อินทารา จะพบเจอกันอีกครั้งได้หรือไม่ แล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Pariyavit นิยายเสียงกันให้เยอะๆนะครับ